สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเจ้ดำพารวยค่ะมื้อนี้มาติดตามเลขขันน้ำมนต์วัดไอ้ไข่เนาะค่ะ ค่ะ วัด งวดที่แล้วขันน้ำมนต์ออก91เนาะค่ะแต่91กะม่นเมืองเกิงให้เห็นค่ะงวดนี้ค่ะปู่เพิ่นก็เฮ็ดแล้วเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับผู้ใดที่จะทำบุญร่วมกับพระอาจารย์ก็เชิญได้ที่วัดเด้อค่ะ เบอร์โทรก็จะทิ้งไว้ก็เขียนติดแนบกระดาษไว้ค่ะสำหรับตอนนี้พระอาจารย์เพิ่นกำลัง ทำกระดิ่งเนาะค่ะ กระดิ่ง ค่ะ ก็เปิดโชคเปิดลาภค่ะผู้ใดอยากมีชื่อมีเสียงกับบูชากระดิ่งเนาะค่ะร่วมสร้างหอระฆังค่ะ กระดิ่งค่ะ เป็นเจ้าภาพ กระดิ่งละ499ค่ะ ค่ะ ผู้ใดสนใจอยากร่วมบุญกับทางวัดก็เชิญได้เด้อค่ะ ติดต่อพระอาจารย์โดยตรงค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสิมาเบิ่งอ่างน้ำมนต์ของพระอาจารย์สิเป็นตัวใดเนาะค่ะงวดที่แล้วอ่างน้ำมนต์ของพระอาจารย์91ค่ะมนต์เมืองเกิงเห็นชัดเจนมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปติดตามพระอาจารย์กันค่ะอาการค่ะปู
เจริญพรศรัทธาญาติโยมพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนที่เดินทางมา
ค่ะ ค่ะ
หาแนวทางพระอาจารย์คือเก่าก่อนอื่นก็สิบอกบุญศรัทธาญาติโยมคือเก่าล่ะเพราะว่ามันสิสิ้นปีแล้ว งวดนี้งวดที่สองงวดเดือนนี้ออกสามเทื่อแม่นบ่
แม่นค่ะ
1 16แล้วก็30 ธันวาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ เมื่อเดือนนี้ออกสามเทื่อเด้โศกสามเทื่อฉะนั้นสิให้โชค ก่อน สิให้โชคก่อนปีใหม่เพื่อสิตั้งหลักตั้งลำกันไปแต่ก่อนสิให้โชคก็แล้วแต่ผู้ใดสิเบิ่งว่าเป็นตัวใดล่ะเป็นเลขขันน้ำมนต์ก็เข้ามาตลอด หลายสิบงวดพลาดงวดหนึ่งก็มีแต่ว่ามื้อนี้ก่อนสิ ให้แนวทางก็สิบอกบุญศรัทธาญาติโยมคือกระดิ่ง กระดิ่งกระดิ่งเงินกระดิ่งคำกระดิ่งเรียกทรัพย์ดังยามใดให้รวยยามนั้น
สาธุ
ขันกระดิ่งเจ้าของดังขึ้นก็ให้รวยทุกคนทุกคน เอาไปติดไว้หอระฆังเฮาสร้างใหม่นี่ล่ะ เขียนสิเขียนชื่อเขียนนามลงจารึกลงสลักมาให้พร้อมอันนั้นแล้วให้เก็บออมหาเงินไว้ลูกละ499 บาท เป็นผ้าป่าใส่ปีใหม่ ก็บอกศรัทธาญาติโยมไว้เบิดสุผู้สุคนเพื่อผู้ใดอยากโชคดีเอิ้นว่าเสียงสวรรค์ก็ดังขึ้นยาวยาวขึ้นตัวกระดิ่งฉะนั้นแล้วก็บอกศรัทธาญาติโยมให้ได้รับทราบเอาต่อไปนี้ก็สิได้ให้แนวทางคือเป็นเลข ขันน้ำมนต์ ขันน้ำมนต์ก็ให้ เบิ่งเอาผู้ใดมักตัวใดก็เบิ่งเอาอยู่ในขันน้ำมนต์นี่ล่ะเพราะว่าก็บอกถืกหลายงวดละงวดนี้ก็จะให้ถืกอีกให้ถืกก่อนปีใหม่เพื่อให้ตั้งหลักตั้งลำกันให้โชคดีโชคมันหมานก่อนปีใหม่เผาศักราชใหม่ 2567คริสตศักราช2024เนาะ
ครับผม
ค่ะ
2024ครับ
2024อ้าวอันนี้ก็ให้เบิ่งสุผู้สุคนเด้อเลขขันน้ำมนต์สิเปิดฉากแล้ว
เปิดฉากแล้ว
เปิดจากขันน้ำมนต์
พระอาจารย์ทำวันไหนครับผม
ทำวันพระที่แล้ว
วันพระที่แล้วนะครับ
คือเฮ็ดเฉพาะวันพระบ่
เฮ็ดวันพระ
แล้วบัดนี้เฮ็ดเวลาจั่งใดไปจั่งใด
โอ้นั่นแล้วก็สิได้ เมื่อว่าจิตใจสินิ่ง
ครับผม
มันต่อไปจิตใจสินิ่งอันนั้นเฮาก็เฮ็ดให้เพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาโปรดโผดภายลูกศิษย์ลูกหาเบิดสุผู้สุคนนั่นล่ะให้ได้สุคน ให้ มีกินมีใช้ในปีใหม่นี้
งวดที่แล้ว91ใช่ไหมครับอาจารย์
งวดที่แล้วให้591บ่
ใช่ครับ 915
519
591
519เนาะ
ครับ ขัน
519
น้ำมนต์ใช่ไหมครับอาจารย์
ขันน้ำมนต์ขันน้ำมนต์
โอ้ กี่งวด
งวดมันก็เข้าสู่งวดมันมีพลาด2งวด
ปีหนึ่งพลาดแค่2งวด หรือว่าไงครับผม
ก็10งวดจะพลาดงวดหนึ่งหรือ2งวด
โอ้10งวดพลาดแค่งวดหรือ2งวดแค่นั้น
อืม
ใช่
ค่ะเข้าบ่อยคือกัน
เขาดูคือกัน
โอ้
10ไปกับเลขเครื่องซื้อก้อน
โอ้
เบิ่งเอาเด้อ
พระอาจารย์จะทำช่วงเที่ยงคืนใช่ไหมครับ
อืมได้
หลังจากทำวัดเสร็จ
ครับ
มันจะมีหลังจากทำวัดเสร็จก็คือทำวัดเย็นเสร็จก็ประมาณ 2 ทุ่ม
ครับ
แล้วก็ทำวัดเช้า ถ้าวันถ้าคืนของวันทำวัดกลางคืนเสร็จว่าถ้ามันไหนเหนื่อยหรือมีธุระเขาไม่ได้ทำ
ครับผม
ก็จะเลื่อนมาเป็นทำหลังจากทำวัดเช้าทำวัดเช้าเสร็จก็คือตี 5
ตี 5
ก็จะทำช่วงตี 5
ครับผม
โอ้ตี 5
<coughs> ถ้าใครอยากจะมาร่วมบุญก็สามารถติดต่อพระอาจารย์ได้โดยตรงเลยนะ
ติดต่อพระอาจารย์ได้โดยตรง
ครับเบอร์โทรเบอร์อะไรครับอาจารย์ครับ
เบอร์โทรพระอาจารย์
ครับ
จดอเดอร์ 085
ครับผม
008
ครับ
8650
กระดิ่งใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
กระดิ่ง กระดิ่งกระดิ่งเงินกระดิ่งทองกระดิ่งเรียกทรัพย์
โอ้
ติดไว้
499
499
ครับเสียงดังดีเนาะพระอาจารย์เนาะ
เสียงดังดี
<laughs>
ยัง
เอาจะเอาไปติดตรงไหนครับผมอุโบสถเหรอครับหรือว่าไง
ติดรอบหอระฆัง
รอบหอระฆังที่กำลังจะสร้างนี่ใช่ไหมครับ
ที่กำลังจะสร้างนี้
แล้วปัจจัยนี่ครบแล้วเหรอครับพระอาจารย์
อืมสาธุ
ปัจจัยยังไม่ครบตอนนี้ทางวัดได้ ชำระทางวัดได้ชำระ ให้ช่างไป 200,000 บาทในการสร้างหอระฆัง
ครับ
งบตั้งงบประมาณไว้ก็คือ 410,000 บาท
410,000 บาท
เราจ่ายทางวัดจ่ายไปแล้ว 200,000 บาท แล้วก็
อืม
อืม
เหลือ 210,000 บาท
โอ้
อันนั้นละก็ หาไปก็เฮ็ดไปจนแล้วพุ่นละ
ครับ
เฮ็ดไป
ค่อยไปไปเรื่อยๆเนาะปู่เนาะ
บอกเป็นแม่นเนาะพระอาจารย์เนาะ
ขออ่างน้ำมนต์เข้าทุกงวดก็พอค่ะอาจารย์
เออ 10 งวดพลาดงวดเดียวนี่ถือว่า
10 เออ
10 งวดพลาดงวดเดียว
<laughs> ภายในปีหน้านี้บ่ต้องพลาดเลยค่ะ ปีหน้านี้
งวดนี้พลาดไปหรือยังครับ10 งวดเนี่ยครับอาจารย์ครับ
มันพลาดงวดเดือนนู้นสองงวดติดต่อกัน
ครับ
แล้วก็มาเข้าแล้ว สองงวดมาแล้ว
ค่ะ
นี่ก็คืองวดที่3ต่อ
อืม แสดงว่าไม่พลาดแล้ว10 งวดพลาดแค่2 งวดเนาะต่อ
สองงวด
ใช่
ไปคือไม่พลาดแล้ว
ไม่
ค่ะ
นะ
พลาดไม่พลาด
ไม่พลาดแล้ว
เอา FC ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เป็นเลขขันน้ำมนต์ของหลวงปู่เนาะของพระอาจารย์นะครับ
ของพระอาจารย์
คือพระอาจารย์ตอนนี้ก็ ภาวนาไว้ว่าจะสร้างหอระฆังให้มันเสร็จใช่ไหมครับ
จะสร้างหอระฆัง จะสร้างหอระฆังให้เสร็จ
อืมก็เลยมาแบ่งปัน ขวัญและกำลังใจเนาะพระอาจารย์เนาะครับ
แบ่งปันแนวทาง
แนวทางนะฮะ
แนวทาง
ครับผม
ให้ทุกๆคนใครอยากจะร่วมบุญคนละเล็กคนละน้อย5
ใช่
บาท 10 บาทก็ได้ไม่จำเป็นก็ไม่จำเป็น499ก็ได้หรือว่ามีเท่าให้พระอาจารย์จะแนะนำตลอดลูกศิษย์ลูกหา
ครับ
ให้ทำตามที่ตัวเองทำได้
โอ
อย่าห้ยิบอย่ายืมคนอื่นเพราะมันเป็นเงินสาธุ
ก็คือว่าใครมีไม่ถึง499ก็แล้วแต่ศรัทธาใช่ไหมครับอาจารย์
ก็แล้วแต่ศรัทธา
บาท2 บาทนี้ได้หมดนะอาจารย์เนาะครับ
ได้หมด 50 ตังค์ได้หมดเพราะว่าเขาเรียกว่าศรัทธา
ครับผม
ศรัทธาเกิดจากความเชื่อคือการศรัทธา เชื่อแล้วทำแล้วได้จริงทำแล้วมีจริงท่านั้นก็จะเชื่อว่าบาปบุญมีจริงถ้าคนไหนเชื่อว่าบาปบุญมีจริงนั่นเกิดศรัทธา
ครับ ครับผม
อันนั้นนะก็เหมือนที่อาจารย์ได้บอกทุกครั้งอยากมีเงินมีทองอยากมีกินมีใช้ให้มันให้ทาน
ครับผมสาธุครับ
อยากสวยอยากงามให้มันรักษาศีล
ครับ
อยากมีสติปัญญาดีให้มันภาวนา
อื
ให้มันสวดมนต์ภาวนา
ม ครับผม
มีโชคมีลาภเดี๋ยวมันก็มีอย่าดูถูกบุญเจ้าของ
เดี๋ยวมันก็มี ใช่ครับอาจารย์ครับเอาเดี๋ยวไปดูตัวเลขนะครับทีนี้
เบิ่งตัวเลขเด้อ
นี่นะครับตัวเลขใช่ไหมครับอาจารย์คือจะจับคู่3 ตัวอย่างนี้เลยแหละครับผม
ก็แล้วแต่ แล้วแต่ อันนี้เพื่อนก็จะบอกอย่างนี้แหละ
อืม เอา58907หรือคือภายใน5
จะเป็นตัว
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ภายใน 5ตัวนี้
โอ้เอา FC จับเอานะครับผม
581 587ก็ได้
ครับหรือว่าจะแล้วแต่จะจับภายใน5 ตัวนี้ใช่ไหมฮะ
แล้วแต่จะจับ
ครับ
ค่ะนี่เป็นแนวทางของอ่างน้ำมนต์พระอาจารย์เนาะค่ะเข้า10งวดจะหลุดอยู่แค่งวดหนึ่งเนาะค่ะงวดที่แล้วเข้า91เต็มๆเลยค่ะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะผู้ใดเห็นเป็นตัวใดค่ะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อพี่น้อง ค่ะเพราะตาดีได้ตาใบ้เสียบางคนเห็นบ่คือกันเนาะค่ะค่ะสำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเจ๊ดำนำแน่เด้อค่ะ ค่ะทางช่องเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้เจ๊ดำก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ